สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยปามีร้านเติม ยู ซี ดีๆ มาแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน Richman Shop นั่นเอง ร้าน Richman Shop นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เติมผ่านช่องทางหลักของทางเกมโดยตรงนะครับเพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี แล้วก็มีลูกค้าประจำมากถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คนเลยนะครับสามารถเติมผ่านช่องทาง แอดไลน์ Richman Shop หรือว่าเพจ Richman Shop โดยตรงได้เลยนะและยังมีกิจกรรมใหญ่นะครับฉลองในเดือนมิถุนายนที่ร้านเนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพียงแค่เติมเกมใดก็ได้นะครับในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะครับต่อหนึ่งบิลเนี่ยก็ได้รับหนึ่งสิทธิ์นะครับก็มีรางวัลมากมายนะครับสามารถดูได้ตามรูปเลยนะครับซึ่งบอกได้เลยครับว่าค่อนข้างที่คุ้มมากเลยนะครับอย่าลืมไปเติมมาเยอะนะครับในส่วนของร้าน Richman Shop นะไปเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าครับ Let's go กราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้กลับพบกันในเกม PUBG Mobile อีกแล้วนะครับก่อนนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Royal Pass Season ที่หนึ่งนั่นเองนะครับหรือซีซั่นที่ยี่สิบนั่นเองตามที่เราเนี่ยเข้าใจนั่นเองนะครับซึ่งในซีซั่นนี้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างที่จะหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อนำหน้านะครับจาก อาร์ พี เนี่ยเป็น อาร์ เอส วัน นั่นเองนะครับก็เป็นเหมือนการ รี อาร์ พี ใหม่นั่นเองนะครับแต่ว่าของในรอบนี้เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับก่อนเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงเนี่ยยังไงฝากกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะไปเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าครับ let's go โอเคนะในส่วนของอันดับแรกเนี่ยนั่นคือชุด rank ในของซีซั่นที่หนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งชุด rank อันนี้เนี่ยก็เป็นชุด rank ที่ค่อนข้าง rare มากนะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยควรเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับนี่นะครับก็ลองสังเกตดูได้นะครับจะมาในธีมออกแนวม่วงๆนะครับในส่วนชุด rank อันนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นเหมือนผ้าปิดปากนะครับแล้วก็จะมีเป็นชุดด้วยนะครับอ่าลองสังเกตดูได้นะครับไม่พอนะครับก็ยังมีเป็นพวกกรอบ Conqueror ด้วยนะครับแล้วก็มีพวกฉายาใหม่ด้วยนะครับก็บอกเลยครับว่า Conqueror ซีซั่นหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเก็บมากนะครับเพราะว่าเป็น Conqueror ซีซั่นหนึ่งนั่นเองนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยอันนี้เนี่ยก็เป็นลาย skin อัคนั่นเองนะครับอ่าก็เป็นของซีซั่นหนึ่งใหม่นะครับใช่ก็คือแนะนำว่าต้องเก็บนะของมันแรงจริงนะครับแรงมากก็เป็นในส่วนของต่างนี่คือแบบได้ฟรีนะครับเพียงแค่เราเนี่ยไปเล่นใน rank แล้วก็ได้ตามที่เขากำหนดเนี่ยก็ได้มาฟรีๆนะครับอันนี้ก็เป็นร่มนั่นเองนะครับเป็นร่มของซีซั่นหนึ่งนั่นเองนะครับในส่วนนี้นั่นเองนะบอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับอย่าลืมมาเก็บกันเยอะๆเด้อโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาสู่ส่วนหลักของเราแล้วนะครับนั่นก็คือ Royal Pass ซีซั่นที่หนึ่งนั่นเองนะครับหรือว่าซีซั่นที่ยี่สิบที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับนั่นก็คือการเพิ่มช่วง เอ็ม วัน กับ เอ็ม ทู นั่นเองซึ่งในส่วนของข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ารายละเอียดเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าผมจะขอพูดคร่าวๆแค่ เอ็ม วัน นะครับและอาจจะมีของ เอ็ม ทู ให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับในส่วนของตอนนี้นั่นเองเพราะว่า เอ็ม วัน เนี่ยจะเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะมีกันบ้าง นะครับในส่วนของของต่างๆเนี่ยทุกคนลองสังเกตนะครับเลเวลหนึ่งนะครับของที่เราได้เนี่ยนั่นคือเป็นชุดนั่นเอง อารมณ์คล้ายๆกับชุดสีเอ่อทองทองนะครับออกเทาๆครีมๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้ skin เอ็ม สิบหก มาด้วยนะครับเป็น Soldier นั่นเองนะครับอ่าก็ค่อนข้างสวยนะครับก็มาเก็บกันได้ ในส่วนของ Royal Pass Season นี้เนี่ยจะมีแค่ ห้าสิบ เลเวลนะครับแต่แบ่งกันเป็น สอง part คือ เอ็ม วัน กับ เอ็ม ทู นั่นคือก็จะรวมกันเป็น ร้อย เลเวลนั่นเองนะครับอาจจะเป็นการที่กระตุ้นให้คนเนี่ยได้ทำ Royal Pass ได้เขาเรียกว่าเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ให้คนเนี่ยได้เลิกเติมด้วยนะครับในส่วนของเลเวลห้าก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากนี่นะครับทุกคนลองสังเกตดูได้นะครับในส่วนของคลิปนั่นเองนะครับอ่าก็คือว่าค่อนข้างสวยนะนะครับแล้วก็เลือกพวก อาร์ พี ได้เหมือนเดิมเลยนะครับอ่าแต่ว่าเนี่ยผมว่าถ้ามันมีแค่ ห้าสิบ เลเวลอ่ะผมว่ามันน่าจะทำได้เร็วยิ่งขึ้นนะนะครับแล้วก็ของเนี่ยได้ได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับใช่อันนี้ก็เป็นหมวกนะครับอ่าเป็นหมวกเหมือนแบบหมวกเจ้าสมุทรอะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นร่มนะครับในส่วนของร่มนั่นเองร่ม Night Stalker นะครับอ่าค่อนข้างสีส้มฟรีด้วยนะร่มนี้อย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะครับสายฟรีรับได้นะครับเลเวลสิบห้านะครับเราจะได้เป็นเหมือนรูปนะครับอ่าเป็นรูปโปรไฟล์แล้วก็ได้เป็นท่าเต้นด้วยนะครับอ่าก็ลองสังเกตดูได้นะครับผมว่าค่อนข้างที่จะดีนะเป็นแบบหัวเราะอย่างเงี้ยหัวเราะแบบขำๆอะไรวันนี้ใช่นะครับคือแบบค่อนข้างสวยนะเพราะว่าเป็นแนวแบบเออแนวแบบ theme aqua ครับใช่นี่นะครับในส่วนของเลเวลยี่สิบก็ได้เป็นรถนะครับอ่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองอาจจะเป็นรถอัปเกรดนะครับที่เราเนี่ยอาจจะต้องทำแต้มแล้วก็เอา อาร์ พี เนี่ยไปแลกนะครับในส่วนนี้นั่นเองผมคิดว่านะเหมือนอารมณ์เหมือนชุดอัปเกรดในส่วนของ อาร์ พี ต่างๆอ่ะชุดอัปเกรดใน อาร์ พี ครับที่เราต้องแลกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เนี่ยยังไม่รู้ในส่วนของเขาเรียกว่ารายละเอียดนะครับว่าจะมีขนาดไหนนะในส่วนนี้นั่นเองนะครับส่วนตัวคิดว่ามันก็โอเคนะสะดวกขึ้นนะครับในส่วนของปรับมาเป็น ห้าสิบ เลเวลเงี้ยครับมันได้ช่วยกระตุ้นคนได้เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นชุดฟรีนั่นเองนะครับชุด Groovy นะครับอ่าเป็นรูปกวางอยู่ด้านหลังด้วยนะครับน่ารักเลยนะครับไม่รู้กวางหรือเปล่านะ <laughs> ในส่วนนี้นะครับอ่านี่ก็เป็นเหรียญนะครับเมโทรเมโทรหลักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็ของประมาณนี้แหละนะครับอันนี้ก็เป็นที่ติดกระเป๋านะครับใช่แล้วก็มีท่าเต้นนะครับอ่าเป็น Night Stalker นะครับอุ้ยผมว่าเท่นะท่าเต้นแดงด้วยนะครับเลเวลสามสิบห้าก็ได้เป็น skin ของ คิว บี ยู ฟรีนั่นเองนะครับลองดูได้นะสวยสวยมากนะครับอ่าเป็นลายแบบสีแบบน้ำเงินตัดเหลืองหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับใช่นี่นะครับทุกคนก็ลองสังเกตดูได้นะครับผมคิดว่าค่อนข้างโอเคนะค่อนข้าง work เลยนะครับในส่วนนี้นั่นเองอ่าเลเวลสี่สิบนะครับของที่เราได้เนี่ยก็เป็น skin ของ Scar L นั่นเองนะครับอ่าเป็นเหมือนแบบแนวเอ่อ aqua ครับใช่เป็นเจ้าสมุทรหน่อยนะครับมีสีทองกับตัดกับสีเขียวด้วยนะครับมรกตด้วยสวยไม่เบาเลยนะครับในส่วนนี้นะก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะครับ ลองสังเกตไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นของยิบย่อยนะครับก็ทุกคนก็ลองดูกันได้นะครับใช่ในส่วนของเลเวลห้าสิบนะครับก็ได้เป็นชุดนั่นเอง Night Stalker Cover นั่นเองครับอ่าเป็นชุดสีม่วงนะครับอารมณ์คล้ายๆกับอ่าเหมือนนกยูงปะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าสวยนะมันดูแบบโอเคเลยใช่ปะล่ะทุกคนลองสังเกตดูได้นะครับค่อนข้างสวยเลยนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ mission ภารกิจนะครับจะมีแค่สี่สัปดาห์เท่านั้นนะครับในส่วนของภารกิจนั่นเองเพราะว่ามันมีแค่ห้าสิบเลเวลนะครับใช่มันก็จะช่วยทำให้คนเนี่ยเขาเรียกว่าผ่านได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของ skin ต่างๆนะครับใช่เดี๋ยวเราไปดูของในส่วนของ เอ็ม ทู ดีกว่าครับว่า เอ็ม ทู เนี่ยจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ let's go โอเคนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยนั่นคือในส่วนของ เอ็ม ทู นั่นเองครับซึ่งเป็น Royal Pass เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าในส่วนของระยะเวลาเนี่ยอาจจะเข้ามาหลังจบ เอ็ม วัน เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าระยะเวลามันเท่าไหร่นะครับก็เลยยังไม่กล้าการันตีนะครับในส่วนนี้นั่นเองคิดว่าน่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะในส่วนตัวของผมนะครับใช่ก็ของก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้างซึ่งผมคิดว่าสวยกว่าของ เอ็ม วัน แน่นอนครับในส่วนของ Royal Pass เอ็ม ทู นั่นเองนะครับอ่าก็นี่นะครับผมคิดว่าเนี่ยเดาให้ไม่ได้เป็นชุดเอ่อ อาร์ พี level ห้าสิบ นะครับใช่ในส่วนนี้อันนี้ก็เป็นในส่วนของ เอ็ม ทู นะครับอ่า เอ็ม ทู Project นั่นเองนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่าจะมีอะไรกันบ้างเนาะไปนะครับในส่วนของ เอ็ม ทู เนี่ย เอ็ม ทู Project นะครับก็จะเป็นในส่วนของรูปอย่างนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นชุดมี เอ็ม สองสี่ มีเป็นอ่ารูปเครื่องบินนะครับกระเป๋าด้วยผมไม่แน่ใจว่ารายละเอียดคือต้องเติม เอ็ม วัน ก่อนแล้วค่อยมา เอ็ม ทู หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเติมแยกกันได้นะครับถ้าเราแบบไม่เอา เอ็ม วัน ก็เอา เอ็ม ทู ได้นะครับอันนี้ก็เป็นชุดในส่วนของชุด Predator นั่นเองนะครับอ่าไม่แน่ใจว่าอยู่เลเวลเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแค่ของที่ preview เฉยๆนะครับว่ามันจะมีอะไรเข้าบ้างนะครับแต่ส่วนผมผมคิดว่า เอ็ม ทู คุ้มกว่าถ้าสมมติว่าเราแบบเงินไม่พออย่างเงี้ยแนะนำว่าให้ เอ็ม วัน อ่ะให้แบบเขาเรียกว่าสละไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเอา เอ็ม ทู ก็ได้นะครับใช่คือผมคิดว่า อาร์ พี มันน่าจะต่อเนื่องกันมากขึ้นนะครับคือมันอ่ะจะไม่แบบสองเดือนแล้วแบบเอ่ออาจจะไม่สองเดือนแล้ว อาร์ พี หนึ่งอาจจะเป็นแค่เดือนหนึ่ง อาร์ พี หนึ่งเดือนหนึ่ง อาร์ พี หนึ่งไปครับใช่นะครับอันนี้ก็เป็นหมวกของเจ้าสมุทรนะครับอควานั่นเองนะครับลองสังเกตดูได้นะครับสวยไม่เบาเลยนะครับในส่วนนี้นี่นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับชุดก็ค่อนข้างเท่นะครับในส่วนนี้เลยชุดมันก็พลิ้วได้นะครับลองสังเกตดูเรื่อยๆนะครับชุดก็สวยสวยเลยครับใครชอบชุดไหนก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมมาเก็บกันได้ในส่วนของ เอ็ม ทู นะครับไม่ใช่ เอ็ม วัน นะอย่าจำอย่าอย่าจำสลับกันนะครับเพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับในส่วนนี้คือมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะมากนะครับในซีซั่นนี้นะคือถ้าผมบอกข้อมูลผิดยังไงก็ยังขออภัยด้วยนะครับในส่วนนี้นั่นเองนะครับลองสังเกตอ่านี่ก็เป็น skin ของ Uzi นั่นเองนะครับใช่เป็น skin Uzi ที่สวยสวยมากนะครับผมคิดว่าหัวใจหลักของ เอ็ม ทู เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ เอ็ม สองสี่ มากกว่านะครับเพราะว่าเป็น skin ที่คนเนี่ยต้องการเยอะนะครับใช่ เอ็ม สองสี่ ผมบอกเลยว่าสวยมากสวยมากๆนะครับในส่วนนี้นั่นเอง skin เอ็ม สองสี่ นะครับใช่ สวยจัดๆเลยนะครับ แล้วก็ชุด อาร์ พี หนึ่ง เอ่อไม่ใช่ อาร์ พี หนึ่งร้อย ดี อาร์ พี ห้าสิบ นะครับ เออติดตลอดเลย อาร์ พี ห้าสิบ นะครับ ก็เป็นจุดขายหนึ่งของ เอ็ม ทู เลย อันนี้เป็นในส่วนของ skin เครื่องบินนะครับ ใช่ เป็น skin เครื่องบินนะ โห เท่เลยอ่ะ ผมบอกเลยเท่มาก อารมณ์เหมือนแบบเจ้าสมุทรเงี้ย อควาแมนอะไรประมาณนี้ใช่ครับ โห เท่เลย เท่เลย อ่า อันนี้ก็เป็นรถนะครับ รถสามล้อนั่นเองสามล้อนะครับ เป็นรถเปลือกหอย อ่าสำหรับผมว่าผู้หญิงถูกใจแน่นอนนะครับในส่วนของรถคันนี้นะครับ มันดูแบบ เออ มันดูแบบหรูๆเนาะดูแบบถูกใจด้วยนะครับ ใช่ ดูหรูๆแล้วก็ถูกใจมากนะครับ ในส่วนนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ก็บางหลายคนเนี่ยบอกว่าของอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่ามันลดเลเวลแล้วไง ผมว่ามันสมดุลแล้วนะ มันของมันน้อยแต่ว่ามันลดเลเวลครับทำให้เราได้เสร็จยิ่งเร็วขึ้นนะครับ ใช่ เพราะว่ามีบางคนเขาคอมเมนต์ใน พับจี ว่าถึงเลเวลหนึ่งร้อยเก็บไม่ทันบ้าง บางคนเขาแบบไม่ได้มีงบเยอะครับ ใช่ ก็ไม่ทันอะไรประมาณเนี้ย ใช่ เก็บไม่ค่อยทันบ้าง ถึงเลเวลหนึ่งร้อยแล้วแบบเก็บ เอ่อ พวกเลเวลไม่ทันอะไรประมาณเนี้ย ก็ พับจี อาจจะเห็นมองหามองเห็นปัญหานี้นะครับ ก็เลยอาจจะลดเลเวลให้เหลือแค่ห้าสิบนะครับ ใช่ แล้วก็เพื่อทำให้คนแบบเขาเรียกว่า เอ่อ น่าจะแบบเก็บได้เร็วยิ่งขึ้น อ่า อาจจะได้แบบดึงคนได้เล่นง่ายยิ่งขึ้นครับจังหวะนี้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของชุดเลเวลห้าสิบนะครับ อ่า เป็นชุดของ เอ็ม ทู เนี่ยผมว่า เอ็ม ทู สวยกว่า จริงๆ ถ้าถ้าเทียบกันจริงๆผมว่า เอ็ม ทู อ่ะกินขาด ใช่ ผมว่าในส่วนของชุดนะนะ อารมณ์เหมือนชุดฟาโรห์เห็นป่ะทุกคน <laughs> ลองสังเกตดีๆนะครับ อารมณ์เหมือนชุดฟาโรห์เลย ปีกด้านหลังอ่ะ เออ ผมว่า เอ็ม ทู อ่ะโคตรสวยเลย สวยมาก สวยกว่าเยอะเลยนะครับ ในส่วนนี้นะ ถ้ารายละเอียดต่างๆ เข้ามาเมื่อไหร่ผมจะพยายามอัปเดตให้ในช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ถึงพันไลค์ด้วยนะ นี่นะครับ ก็ลองสังเกตดู โอ้โห สวยนะ ผมว่ากินขาดมากนะครับ ในส่วนของชุดนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ถ้าชอบใจในชุดนี้ยังไงเนี่ยยังไงขอฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับ ในส่วนของคนที่มีข้อมูลเนี่ย สามารถอัปเดตให้ได้ตลอดนะครับ ในเพจ Kkz X2 หรือว่าเข้ามาพิมพ์ใน YouTube Kkz X2 ได้เลยนะครับ ผมรับฟังทุกคอมเมนต์นั่นเอง